คลิปนี้ต่อเนื่องจากหลังจากที่น้องลิซ่ามาลงรูปภาพและก็อัปเดต IG แบบชนิดที่ว่า real time ก็มีปานมาส่องว่าน้องลงภาพล่าสุดมีการไปเที่ยวที่ย่านไหนทราบมาว่าน้องลิซ่าอยู่ที่ย่าน Seongsudong ค่ะ เป็นย่านที่มีเสน่ห์มากๆของเกาหลีเพราะว่าเป็นย่านที่ผสมผสานความเก่าแก่เข้ากับความเป็นสมัยใหม่ของปัจจุบันได้เป็นอย่างดี เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความ hip hip chic chic จนได้ชื่อว่าบรุกลินในโซลวาซานนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งรวมร้านอาหารและก็คาเฟ่สุดฮอตที่มีโครงสร้างเก๋ๆเป็นเหมือนโกดังเก่า แต่ว่าภายใต้โกดังเก่าๆเหล่านี้ก็มี street art มีคาเฟ่ซ่อนอยู่อีกหลายที่ค่ะที่เราได้ตามค้นหา และก็รีวิวเขาบอกว่าอยากจะเชิญชวนให้เหล่าสายฮิปสเตอร์ได้เดินถ่ายรูปอวดลงโซเชียลกันเพราะว่าย่านแห่งนี้ไม่ว่าเราจะเดินไปถ่ายรูปในมุมไหนก็สวย และก็ขึ้นกล้องไปทุกจุดไปแล้วบอกเลยว่าไม่ผิดหวังและก็ได้รูปกลับไปเยอะแน่นอน เป็นย่านที่เหล่าวัยรุ่นเกาหลีรุ่นใหม่ชอบไปกันหนึ่งในนั้นน้องลิซ่าของเราไปแล้วจ้า ซึ่งภาพที่น้องลิซ่ายืนโพสเก๋ๆใส่ชุดสีฟ้า ทราบมาว่าน้องอยู่ที่หน้าร้าน EQL ซึ่งก็เป็นร้านค้าที่อยู่บริเวณที่น้องไปนั่นเองนะคะ ย่าน Seongsudong ร้าน EQL เนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันเป็น multi-brand store ที่รวมแฟชั่นดีไซเนอร์แบรนด์ชื่อดังของเกาหลี ร้านจะมีการตกแต่งไปด้วยงาน art ต่างๆ รวมถึงมีของขายในร้านด้วย ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้ากระเป๋า แต่ว่ามีครบทั้งน้ำหอมของกุ๊กกิ๊กต่างๆ น่ารักน่ารักกระเป๋าก็มีวางขายให้เห็นยืนถ่ายภาพก็คือช็อปนี้ นอกจากนี้ค่ะมาชม detail เครื่องแต่งกายของน้องลิซ่ากันบ้างแหวนก่อนอื่นเลยภาพที่น้องลิซ่าเซลฟี่อยู่น่าจะอยู่ในร้านในย่านที่น้องลิซ่าไปเที่ยวนี่แหละ แล้วแหวนวงนี้เป็นวงเดียวที่น้องใส่ไปอยุธยา ซึ่งชื่อแบรนด์แอดขออนุญาตขึ้นไว้ด้านบนให้แล้วกันนะคะ ส่วนแว่นวันนี้ของน้องลิซ่าใส่แว่นของ Chrome Hearts ชุดของน้องลิซ่าก็จะเป็น hood และก็กางเกงขายาวแบรนด์ Frankie's Bikinis นี่แหละค่ะก็คือเป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันสำหรับการที่น้องลิซ่าไปเที่ยวล่าสุดสายฮิปสเตอร์ค่ะก็ไปย่านนี้กันเอ้าใครที่อยากจะไปตามรอยก็คือย่าน Seongsudong ค่ะทุกคนของกรุงโซล
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.